ครับสวัสดี FC พี่ป้านะอาที่ตามเราสี่ดาวนะครับผมเนาะ เมื่อวานนี้ เอ็กซ์ตร้า เป็นไง เอ็กซ์ตร้า 00069 นะครับ 069 เสียดายโอ้ยถ้าจับ 906 นี่ 3 ตัวเลยเนาะ ก็เข้าตัวนี้069 ผมเน้น 7 ดันมา 9 นะครับ 96 ตัวกลับ 069 เข้าหมดนะ 90 96 นี่จับมา 3 ตัวได้เลย 6 ชุดเนี้ย เกือบแตก 3 ตัวนะครับ ได้แค่ 2 ตัว 069 นะครับสำหรับเรา Extra นะครับ ส่วน HD เมื่อวานเป็นยังไง HD เมื่อวานนะครับHD 10ผมเห็น 10 แล้วผมแสลงใจเมื่อวานจับ 3 ตัวลาวพัฒนาเกือบแตกนะครับ 081 091 ออก 701 01 ดันไม่จับมาซึ่งสูตรผมเข้าสูตรผมได้มามันก็มี 1001 แล้วมันชน 01 เยอะด้วยโอ้ เมื่อวานไม่คิดว่าจะมาต่ำขนาดนี้นะครับ เรา HD เมื่อวานนี้ 10753 นะครับ เน้น 2 มันเข้าตัวรองเลข 5 753 เข้าตัวนี้ครับตรงๆเนาะ ก็3ตัว753อ้าว เข้าไป2แล้ว ส่วนสามัคคีเมื่อวานหลุด ตัวเจาะเนาะ3520นะครับ เข้าเด่น3มี36ออก35นะครับ เน้น3ออก35 20ล่างบนนะครับ35ล่างส่วนสตาร์เมื่อวานนี้เสียดายผมเน้น4เนาะ ก็ถือว่า4ลาวนี้มาดีนะเมื่อวาน84075นะครับ ไม่มี484นะเนี่ย84เข้าเด่น4นะครับผมเน้น4เมื่อวานนะ4น่าจะมา ก็เข้าแค่นี่47ใกล้เคียงที่สุดอ้าวตัวนี้ซ้ำ47 30 32 36มา47อีกดันไม่มาอีกโอ้จับ47ซ้ำซ้อนนะครับ เป็น48ก็ได้ไปแล้ว <laughs> โอเคมาตามต่อวันนี้กันสำหรับ Extra นะครับ Extra เช้านี้ใครโดน Extra ก่อนนะครับ Extra วันนี้เด่นที่ 1 กับ 3 นะครับ 10 อีกแล้ว ลาวพัฒนาช่วงหลังนี่ตามยากเลยนะ 10 13 16 30 33 36 นะครับ 3 ตัว 036 ครับ เน้น 36 เน้น 30 เน้น 16 ครับ อย่าบอกมามัน 10 นะ <laughs> ระวัง 10 นะเมื่อวานเนี่ย เมื่อวานนี้ 10 มาเยอะนะ หลายแนวทางด้วยผมมองตั้งแต่เช้าแล้วเฮ้ย พอตกตอนเย็น เหมือนความคิดจะ ลืมไปนะครับ เพราะว่ากว่าจะออกลืมด้วย 10 นี่เหมือนแบบระแวงระแวงว่าสูตรมันได้ไงเมื่อวานนี้ มันจะมา <laughs> โอ้ยจับ 00 กันเบิ้ลไว้ดันมา 10 ไม่เบิ้ลนะ เอา HD ล่ะ HD วันนี้เขาจะเด่นที่ 0 กับ 3 นะครับ 04 07 นะครับ 00 34 37 30 3 ตัวนะครับ 437 นะครับ ผมชอบ 437 ชุดเด่นนะครับ ก็จะเด่นที่ 34 37 30 ตามนี้ครับ เน้น 3 รอง 0 นะครับ ส่วน สามัคคีนะครับ สามัคคี วันนี้เด่นที่ 3 4 เหมือนเดิมครับ ตัวเจาะนะครับ 31 32 34 41 42 แล้วก็ ขอเบิ้ล33ด้วยนะครับ โอเค 3 ตัวนะครับ 413 131อ่ะวันนี้ผมเน้นที่ 31 เน้น 3 รอง 4 นะครับ 41 31 43 เนาะ สามัคคีก็ออกไม่หนีกันเท่าไหร่นะบนล่างเวลาเขาออกนะบางทีก็ใกล้เคียงกันมากเลย อย่างเช่น 31 ก็ 32 หรือ 41 31 ประมาณนี้นะครับ ส่วนสตาร์นะครับสตาร์วันนี้เด่นที่ 2 กับ 5 นะครับ ตัวเจาะนะครับ 24 25 27 ครับ 28 ครับ 54 58 54 58 53 นะครับ 3 ตัว 3 ตัววางไปที่ตรงนี้นะครับ 54 เอา 754 ก็แล้วกัน เน้น 5 รอง 2 นะครับ ผมชอบ 54 อ่ะ 58 53 เนี่ย 54 58 53 นะครับ ถ้า 2 มาก็เน้นที่ 25 นะครับ ตามนี้ใครที่ตาม 4 แนวทางนี้ที่เมื่อวานก็ถือว่ามาดีนะครับ เจาะผ่าน 2 แล้วก็เด่นเข้า 2 นะครับ โชคดีครับ